ผู้ที่จะก้าวเข้าสู่ความเป็นพระโสดาบัน ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ย่อมเป็นพระโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า ธรรมสี่ประการคือ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า สอง ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรม สาม ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ สี่ มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันปล่อยแล้ว มีฝ่ามืออันชุ่มด้วยการให้ ยินดีในการเสียสละ ควรแก่การขอ ยินดีในการจำแนกทาน อยู่ครองเรือน อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้ ย่อมเป็นพระโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า